นี่ยายหาให้
มีแต่ตะกั่วตะกั่วมันเหมือน เอามาใส่
ระหว่างตีไปก็ปล่อยนิ้วด้วย เออ อ่านละ ปีหน้ารอบปีหน้ารอบปีหน้ารอบก่อน มือซ้ายจับแล้วหมุน แล้ว
เป็นแล้วเมื่อกี้ไม่ได้สอนเนาะ นี่กำลังเรียน ได้แล้วไหม
ได้แล้ว
เนี่ยได้แล้ว
จำไว้ทีนี้ อ้าว
<laughs> ไปลงสนามจริง
เอามือเอามือขวาไปเกี่ยวเอ็น
บายบายชิชิงนี่
ทำไมมันเป็นเสียงอย่างนี้ อันนี้คืออะไร
แล้วเสียงอะปกติ
นั่นเหรอ
เสียงจะลำแบบ
อ้าว เอา เอาลงไป เอาเยอะแค่ไหนอ่ะ
โอ้แม่ อ่ะ
เอาเท่าที่จะทำใช่ไหม
แม่แม่
แล้วก็ตัวไหน แล้วก็ขนมปัง
เพิ่งเท วางก่อน
เพิ่งเทเอา แล้วขนมปัง อืม อันนี้เหยื่อปลาเก็ดใช่ไหม อ่ะครูก่อน เอาเขาไม่ทำล่ะ <laughs>
ทำอย่างนี้
ทางนี้หน่อย
เอาน้ำใส่ ตัวน้ำพรมๆ ไม่ให้มันเปียกมาก
ไม่ให้มันเหนียว
เอาพอมันปั้นได้ ใส่
โอ้ยมันตังมาหน่อยไป
อันไปตักมาอีกเร็ว
ให้ตังค์ไว้เท่าไหร่
<laughs> เอาเราลองปั้นดูนะ
ดูนะ
เออ
ตอนใหญ่จัง
ยังไม่ได้ เอาลงอีก
ปั้นใหญ่ๆดิปั้นหุ้มตะกร้อไง
นู่น
ต้องเอาน้ำไปด้วยนะ
จุดตะกร้ออยู่นั่น
อืม
ใส่เบ็ดแล้ว
อืม
ได้แล้วทีนี้นะ นี่
มันเป็นแบบนี้นี่ เอาละมันจะปั้นกับเบ็ดนะ
เวลานั่นกับตะกร้อพวงวางเบ็ดออกมือบอก แล้วก็ปั้นนี่ เอาตะกร้อยัดลงปุ๊บ หมากไปค่อยมาเหน็บข้างล่างหมากไปเขาเกี่ยวเม็ดโฟมปุ๊บแล้วก็มาเหน็บตรงนี้เหน็บตรงนี้
อ๋อมาเสียบกับคืน
เสียบเสียบไว้ข้างนอก อันนี้มันอยู่ในตะกร้อไงนี่
อืม
อย่างนี้
ตอนเท่านี้
อืมนี่ก็ใหญ่กว่านี้ก็ได้
อืม โอเคไหม เอาซ้อมซ้อมปั้นซ้อมปั้นไว้
ตีแช่ลงไป ตีแช่ลงไป
เราต้องให้อะไร
เอา มันก็ต้องทำเองอะเนาะ ใครจะทำให้ล่ะ
ใช้เบ็ด
นู่น ใส่แล้วเขาใส่แล้ว อ่า เบ็ดมาลองใส่ ปั้นเหยื่อไว้เรียบร้อยแล้ว
เวลามันพันอย่างนี้ก็ปลดก่อน
มันยัดเข้าไปข้างในนะ ดึงออกก่อน
มองออกเลย
อืม
เดี๋ยว
มันพันกันน่ะ เอาไว้ใส่เร็ว โฟมกับใส่ไว้แล้วเนี่ย อ้าว
เม็ดโฟมนี่คือเกี่ยวนี่เข้าเข้าไปเลยนี่เกี่ยวเข้าไปเลยนี่
ยัดไปอีกอ๋อ
นี่อย่างนี้นี่ เวลาเวลาเราวัดปลากิน
เอาโฟมใส่ไปก่อน
เวลาปลากินเราวัดปุ๊บเม็ดโฟมมันจะแตกออก เนี่ย ก็ปั้นเหยื่อมานี่อย่างนี้ปั้นเหยื่อมาอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้
หลอกปลาก่อน
อย่างนี้
คนอย่างจัง
แล้วก็วางวางอย่างนี้
อืม
ปึ๊บแล้วก็ปั้นหุ้มปุ๊บ
โอ้ นี่ เอาแน่นๆเอามัน
นี่ไม่แน่นมากแน่นมันจะกินไม่ได้ต้องให้มัน เวลาตกน้ำต้องให้มันเปื่อย ให้มันแตกตัว ปลาไม่มีมือที่จะหยิบกินนี่มันไม่มากัด
เอาแล้วก็เอาเบ็ดมาเกาะ
อันนี้ก็เหน็บ เหน็บ ปึ๊บ มันก็เหน็บ
อืม
นี่
หอมมากเลย
อันนี้จะไม่เหน็บก็ได้นี่นี่ตีอย่างนี้นี่
ไม่ได้กินเลย
นี่
ได้กลิ่นหอมไหม
กินขนมปังแม่
ก็ขนมปังไง
ก็มันหอมไงก็อย่างนี้เดี๋ยวนี่
ปลาก็ชอบเหมือนคนนี่แหละ
เนี่ยตีอย่างนี้เลย
ลุย
อะไรหรอ
กดออกก่อนก็ได้นี่
ยัง อันนี้ออกก่อน เออ ห่อไปด้วย แล้วค่อยไปเกาะ ค่อยไปเกาะตอนไปถึงบ่อ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ
นี่ก็ กดกดเอ็นแล้วก็เปิดหน้าลอกเขาเปิดเรียกเปิดหน้าลอกปึ๊บแล้วก็ตี ปึ๊บตีไปเลยนี่ แล้วก็ปิด
อลันหมุนเป็นแล้วใช่ไหม
พอเปิด พอเปิดตัวนี้ได้ไหมเขาปิดปึ๊บ ปิดแล้วก็หมุนสายตึง
นี่
วางคันใส่หาไม้ค้ำ
ซื้อคันเบ็ดแล้วก็รับสอนด้วย
ค้ำดีๆแล้วก็เปิดหน้าลอกเขาเรียกเปิดหน้าลอกตรงนี้เวลาปลากินให้มันดึงออกได้
รับสอน รับสอนสำหรับมือใหม่
ถ้าไม่เปิด
อยากตกปลา
ทำเวลาปลากินคันมันจะตกน้ำ
ที่ร้านสายป่าฟิชชิ่งนะครับ
เวลาโดนปลาใหญ่เข้าใจไหม
เสลภูมิร้อยเอ็ด
เวลาหมุนแล้วก็วะหมุนมาตรงนี้ใส่
นี่ ซื้อเบ็ดแล้วก็สอนด้วย <laughs> พร้อมมาก
ไปเดี๋ยวลุงอันตามไปดู
ลุย กิน กินข้าวก่อนแล้วเราจะไป โอเคมา
ไม่หิวอะแม่
เออ เติมพลังก่อนนะ มั่นใจไหมว่าจะได้วันเนี้ย
มั่นใจ
มั่นใจเหรอ
มั่นใจแล้ว เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
โอ้ตอนนี้ไม่ไม่พอไม่จะไป
เฮียกันไปเลย ยังไงจับแล้วไง ถึงสั่งแรกเอ้ามุ่นไปละ ไป โยนยังไง เนี่ยตีปลายังไงเนี่ย เออ
ไปไม่เห็นเลย
ยังไม่เป็นเลยจับไปน้ำนั่น
สาม
ไปให้บ่ไปไกลๆใส่อยู่ใส่
สองหนึ่ง